สาวน้อยต้นนี้คือ Red Coral นะครับ เป็นผักสลัดที่มีรูปทรงคล้ายปะการังสีแดงนะครับ น่าทานมากเลยครับ กำลังฟู น่าทานเต็มที่เลยครับ เริ่มจากเจ้าฟิลเล่นะครับ ชิมกันเลย มีคนถามเข้ามาบ่อยมากๆครับว่าเราควรจะตัดผักช่วงเวลาไหนดี ช่วงเวลาที่แนะนำก็คือช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้เลยนะครับ ผักทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวของไทยเรานะฮะ หรือว่าจะเป็นผักสลัดนะครับ ผักเมืองหนาวเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของผักสลัดผักเมืองหนาวนะครับ ผักที่ชอบอากาศเย็นเนี่ย เวลาที่เราตัดในตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ เราจะได้ผักที่รสชาติดีหวานกรอบ ในตอนกลางคืนผักพวกนี้นะครับจะถือโอกาสพักผ่อน แล้วก็รับพลังงานจากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเย็นความชุ่มฉ่ำจากอากาศ แล้วก็หมอกยามเช้าๆฮะ จะเหมือนว่าเขาอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับ แต่เป็นตู้เย็นธรรมชาติ ก็ลองสังเกตผักของเรานะครับ ก็จะมีความสดชื่น เต่งตึง สดใสนะประมาณนี้เลยครับ ผักได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ดูดซับพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ฟื้นฟู ตั้งตัวอย่างเต็มที่ เขาก็จะมีความกรอบหวานฉ่ำนะครับ เวลาที่เราเก็บตอนเช้าๆนะฮะ ถ้าเราเก็บช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของผักโดยเฉพาะผักสลัดผักเมืองหนาวเนี่ยนะครับ เขาจะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งเป็นสารที่ให้ความขมนะครับ เป็นกลไกของเขานะครับ และเขาจะคายน้ำมากนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศในตอนกลางวันนั้น มีความแห้งความร้อนนะครับ เขาจึงคายน้ำออกมามากๆ เมื่อผักขาดน้ำนะครับ เขาจะขับความขมออกมานะครับทำให้เวลาที่เราเก็บผักตอนกลางวันนั้น จะมีรสชาติที่ขมกว่าตอนเช้านะครับ แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ ก่อนที่จะเก็บผักส่งลูกค้านะครับ ก็ควรจะเปิดน้ำให้ผักนะครับสัก 10-15 นาทีนะครับ เพื่อให้ผักได้รับน้ำอย่างเต็มที่เพิ่มความสดชื่นให้กับผักของเราก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเช้าๆนี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดและก็เหมาะสมที่สุดนะครับ สมมุติว่าลูกค้าจะสั่งผักของเราใช่ไหมครับเราก็บอกให้ลูกค้าสั่งไปล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าๆเราก็ตื่นมาตัดให้กับลูกค้าล้างให้สะอาดแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะครับ ลูกค้าที่กินผักของเราก็จะรู้สึกสดชื่นจากธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้ซับเอาความสดชื่นจากธรรมชาติมาทั้งคืนเลย ยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยครับเขาจะได้รับพลังงานจากธรรมชาติอ่อนๆโดยเฉพาะแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ จะทำให้ผักมีรสชาติที่ดีมากๆเลยครับ ช่วงเวลาอื่นก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องให้น้ำเขาให้ความสดชื่นเขาซะก่อนก่อนที่จะตัดไปทานหรือว่าตัดไปจำหน่ายนะครับ ผักสวนครัวผักไทยเราก็เหมือนกันนะครับ เก็บตอนเช้าๆนะครับ สาวน้อยต้นนี้คือ Red Coral นะครับ เป็นผักสลัดที่มีรูปทรงคล้ายปะการังสีแดงนะครับ น่าทานมากเลยครับกำลังฟู น่าทานเต็มที่เลยครับ ขออนุญาตตัดแล้วนะครับ สวยมากจนไม่อยากตัดเลยครับ เหมือนไม้ประดับเหมือนดอกไม้นะครับ อันนี้คือปะการังสีแดงนะครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ หอมนะครับเนี่ย น่าทานมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเจ้าหัวแดงๆนะครับ ก็คือ radish นะครับ ก็ปลูกแซมไปกับเจ้าปะการังสีแดงนะครับ ส่วนหนุ่มๆพวกนี้ก็คือฟินเล่นะครับ ก็จะฟูๆเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะตัดตอนเช้านะครับ เขาห่อจนแบบแน่น ต้องมีความหวานกรอบแน่ๆเลยครับ ตัดแล้วนะครับ เป็นผักออร์แกนิกนะครับ ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้หลักการปรุงดินให้ดีนะครับ แล้วก็พ่นด้วยน้ำหมักชีวภาพที่เราทำเองได้ง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเด็ดใบสวยๆนะฮะ เอาไปล้างแล้วก็เอามาชิมดูซะหน่อยนะครับว่าเจ้าฟิเล่นะครับที่เราเก็บตอนเช้าๆนั้น จะมีความอร่อยจริงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน แล้วก็จะชิมเจ้าสาวน้อยปะการังสีแดงครับ จะเด็ดไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาชิมครับ เริ่มจากเจ้าฟิเล่นะครับ ชิมกันเลย หวานมากๆครับ มันฉ่ำกรอบนะฮะ สวรรค์จริงๆครับ หวานมากๆ สวรรค์จริงๆครับ อันนี้ไม่ได้โม้ อยากให้ทุกคนลองปลูกหรือว่าไปหาซื้อมาชิมนะครับ ขอเขาเก็บผักตอนเช้าๆด้วยนะครับ โอ้โห มันอธิบายไม่ถูก ผมมีความรู้สึกที่สดชื่น มันหวานฉ่ำ แล้วก็ไม่มีความขม เรากลืนลงไปแล้วครับ ยังมีความหวานติดที่ปลายลิ้นอยู่เลย ติดอยู่ในปากอยู่เลย หวานมากๆ มันเป็นความภูมิใจของตัวเราเองที่ปลูกผัก ถ้าใครมาตอนเช้าช่วงนี้ได้นะครับ ยินดีเลยครับ มานั่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเก็บผักให้ลองกินดูว่าหวานจริงหรือเปล่านะครับ สวนผมอยู่ที่แม่แตงนะครับ ใกล้กับวัดบ้านเด่นนะครับ ก็ถ้าใครอยากมากินผักตอนเช้าๆเนี่ยครับ ก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดผักให้กินตอนเช้าๆเลย กินสดๆนะครับ เจ้าฟิเล่ นะครับช่วงนี้ผัก คอสก็กำลังสวยนะครับก็กำลังน่าทานเลย แต่มันหวานมากๆครับหวานมากๆฟิเล่ตอนเช้านะครับ นะครับมันเป็นผักที่เพิ่มพลังชีวิตให้เราถ้าเรากินผักแบบนี้ตอนเช้า แล้วเราจะมีพลังจากธรรมชาติที่ผักได้ดูดซับเอาไว้นะครับและเราก็จะเริ่มต้นกับร่างกายกับจิตใจของเรานะครับความคิดของเราก็จะ ทำให้วันนี้ของเราเป็นวันที่ดีต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ไม่ต้องกินกับน้ำสลัดก็ได้ครับมันหวานจริงๆ สาวน้อยปะการังสีแดง Red Coral นะครับ เขาจะไม่ค่อยมีความกรอบมากแต่เขาจะมี ความนุ่มนะครับความนุ่ม ก็เอาไป ทำได้หลายเมนูเลยนะครับตัวนี้สีสันสวยงามนะครับ ชิมส่วนที่กรอบๆนะครับ โอ้โห หวาน มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยนะครับหอม มีความนุ่มและตัวนี้เขาจะมี ความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ขอกินหมดเลยนะครับ รสชาติดี ขอบคุณชาอร่อยๆจากน้องน้ำด้วยนะครับ กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ผมรู้จักน้องน้ำนะครับน้องน้ำเนี่ยก็ ปลูกผักอยู่บนดอยนู่นนะครับ บ้านเขาสวยมากนะฮะเดี๋ยวว่างๆผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมบ้านของน้องน้ำนะครับเขาปลูกผักได้สวยมากและเขาทำ ชาสมุนไพรด้วยนะครับนี่เขามาฝากผมเป็นชาตะไคร้ ใบเตยแล้วก็มีย่านางแดงเขาบอกว่า พี่วุฒิเอาไปบำรุงสุขภาพผมก็จะชอบชงกินตอนเช้าๆนะครับน้องน้ำไม่แน่ใจว่าเขาทำขายหรือเปล่านะครับแต่วันนี้เขาเอามาฝากครูวุฒินะครับ ก็ ทำมาให้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ น้องน้ำพี่ชิมแล้วนะครับอร่อยมากๆครับ สดชื่นด้วย เห็นไหมครับการปลูกผักเนี่ยมันจะดึงดูดคนที่มีความคิดเหมือนกันมีพลังบวกเหมือนกัน คนที่รักในสุขภาพเหมือนกันรักในธรรมชาติเหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันนะครับไม่เชื่อให้ลองปลูกผักดูนะครับถ้าท่านปลูกผักหรือว่าปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะครับและท่านรู้สึกมีความสุขกับมันธรรมชาติกฎของโลกนี้นะครับก็จะดึงดูดคนที่มีความคิดดีๆมีความคิดเหมือนกับท่านนะครับเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นตอนที่ผมเริ่มต้นปลูกผักใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่พอผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปสักพักนะครับผู้คนแปลกหน้าผู้คนหน้าตาใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆไม่รู้มันหลั่งไหลมาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยช่างเป็นคนที่แสนดีทั้งนั้นเลยครับ คนรอบตัวเราก็แสนดีกันทุกคนเลย แล้วได้เพื่อนใหม่ๆ แล้วได้เปิดประสบการณ์มุมมองใหม่ๆ กับคนที่เขาเข้ามาหาเรา ก็มีทั้งคนไทยชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าผักมันเป็นภาษาสากลนะครับ ที่เราไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องคุยกัน ไม่ต้องรู้ภาษาต่างประเทศมากมาย เราก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะว่าการปลูกผักอินทรีย์มันไปในแนวทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะ ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณน้องน้ำนะครับ มิตรใหม่นะครับ สหายใหม่ที่ให้ชาพี่มาทานนะครับ การรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆ สิ่งที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณตัวเองนะครับ มันก็สามารถสร้างพลังบวกให้กับเราได้ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจากลาคุณผู้ชมไปนะครับ กับผักที่หวานมากๆนะครับ ผักปลอดสารจาก Pordoi Organic Farm เชียงใหม่ครับผม